เป็นไงเมื่อกี้พี่แจ็คถามวาเลนไทน์นี้เหงาไหมครับ
เออ
เสาร์นี้ไปไหนก่อน
เออ
แรก
ไปไปไปทริปต่างจังหวัด
ไปกับใครอะคะ
ไปกับใครอะคะ
แบบดาราก็สูเลยไปกับใคร เริ่มถามไว้ไปถาม
ที่ยกเข้าสู่
ไปกับใคร
ก็ไปก็มีคนพาไปแต่ว่าลูกไปด้วย
แสดงว่าไม่เหงาแล้วอันนี้ถามแบบชาวบ้านเลยอยากรู้
ไม่จริงๆไม่ออกมานานแล้วแต่ว่า ไม่ใช่ไม่ไม่ใครถาม
ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
แต่ว่าอ่ะแฟนใหม่เหรอคะ
แบบ
เออเออ
ก็ แฟนแฟนใหม่ค่ะแฟนใหม่แฟนใหม่
เขาเป็นใครอะคะ
เขาเป็นใครนะคะเขาเป็นใคร
เขาก็เป็นคนธรรมดานี่แหละที่เข้าใจเรา แล้วเราเข้าใจเขา
เป็นคนในวงการหรือนอกวงการนะคะ
นอกนอกวงการค่ะ
อันนี้อันนี้คือสักพักแล้วนะคะที่แบบ เขาหายใจ
อืมก็นานแหละปีนี่ก็จะฉลองวาเลนไทน์ที่หกปีที่หก
โอ้ยเอาตายตอนวันเด็กปีที่แล้วยังไม่เห็นพูดเลยว่ามีแฟน
บอกเราไม่ได้บอก ก็ไม่ได้บอกไงก็คือแบบหมายถึงว่าก็รู้สึกว่า
วันเด็กครั้งที่แล้วที่ไปออกงานกับลูกยังไม่ยังไม่ที่อยู่เลย
ก็คือเหมือนกับเรารู้สึกว่าแบบถ้ามันสถานการณ์มันยังไม่ชัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ไม่อยากรู้
เออ
เออเราก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหน้าแตกเองถ้าเราแบบ
เออ ไม่งั้นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าความชัวร์สำหรับเราสำหรับคนคนนี้
ตอนนี้
ก็มันก็นานอะมันก็เหมือนกับว่า มันก็ on on off off กันมาแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบ เออสุดท้ายแล้วก็คือมีความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางนี้เราก็มั่นใจนะว่าแบบ
อืม
feel feel ไหนคะแบบเพื่อนหรืออะไรไหม
หรือครอบครัว
หรือคู่ชีวิต
คุยเขาก็เขาก็เป็นแบบ ทุกโรให้เราได้ค่ะ
อืม
แบบก็มีความเป็นเพื่อนแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่แบบปรึกษา ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมสำหรับแต่อะไรที่ตอบโจทย์เขาตอบโจทย์เราเพราะว่าด้วยความที่เรามีทั้งลูกมีทั้งนู่นมีทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเขามีความแบบมีความเข้าใจ สูงมากแล้วเขาแบบเป็นคนใจดีอะ เป็นคนแบบเหมือนอารมณ์เย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
กับลูกเรา
แต่ว่า
ก็ใจดีใจดีกับลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เข้ากันได้ดี
แต่ว่าวันนี้จะได้ปีนี้จะได้เห็นภาพเนาะ
ไม่ไม่ไม่มี
แต่ไม่ลงรูปหรือว่า
เออมี
ไม่ก็เกรงใจเขาด้วยเหมือนเขาเป็นแบบเหมือน introvert อะไรอย่างเงี้ยนะคะเกรงใจเขา
โอ้ introvert
แต่ว่าวันนี้ให้สัมภาษณ์แล้ว
แต่เขาแต่เขารู้ใช่ไหมว่า
สวัสดีจะเจอนะคะ
เราเออนักข่าวต้องจับจ้องเขารู้ใช่ไหมเขาเตรียมรับตรงนี้ไงบ้างถ้าเขา introvert
คือเรารู้แหละว่าเขาน่าจะไม่ชอบ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ลงอะไร
อืม อืมแต่เขาโอเคใช่ไหมกับสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ต้องเปิดเผยหรือว่าไม่ต้องให้ใครเห็นว่า
อะไรอย่างเงี้ย เขาโอเคแต่เราอะบางทีอาจจะแบบงงนิดนึงว่าแบบเหมือนบางทีเราเคยคบคนที่แบบเปิดเนาะ
อ่า
แต่อันนี้ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้คือใช่หรือเปล่านะ
เอออะไรอะไร
อะไรเงี้ยนึกออกปะแบบ
เมื่อกี้เมื่อกี้อย่างที่เราบอกว่า off off on on มันคือยังไงสำหรับเรา
ก็มันก็มีช่วงที่แบบเหมือนกับ เบรกไปเบรกความสัมพันธ์ไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบกลับมาคุยกันใหม่อะไรเงี้ยหลายรอบอะไรเงี้ย
อืม อืม
อะไรที่ทำให้พี่ต่ายมั่นใจว่าอุ๊ยครั้งนี้แหละมันมันต้อง
ชัวร์แหละ
ชัวร์แน่ๆที่เขาทำให้เรา
ก็รู้สึกว่ามันก็มีความแบบ พัฒนาในหลายๆด้านอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ แบบเขาแบบดูแลเราดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืมเพราะปกติเราจะน้อยครั้งที่ได้ยินคำว่าแฟนจากเรา
ใช่โอ้
อันนี้ต่ายพูดเองเลยนะแฟน
ใช่ค่ะ เออ
แล้วเทปเหรอ
หรือว่าเผลอพูด
เผลอพูด เออ
ไม่เผลอไม่เผลอเราก็ลงเราก็ลงไอจีแต่ว่าแค่แบบว่าไม่ได้ลงแบบว่าเป็นใครอะไรอย่างนี้ลงลง
เอาละ
อ่ะ search
แบบแค่แบบ
ชาวเน็ตไปไป
ลง detail ไว้เหรอลง
นี่แหละ
ตีความแล้วนะ
ลงเป็นดิลงเป็นเป็น detail ไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวนี้เออ
เหมือนกับอ่ะเราไปฉลองวาเลนไทน์เราก็ลงว่าเรามาฉลองวาเลนไทน์อะไรเงี้ยแต่เราลงเราคนเดียวไง
อ๋อ
อะไรแบบนั้น
อ๋อแต่เขาถ่ายรูปให้เรานี้เหรอ
เราคงไม่ไปทานข้าวคนเดียววาเลนไทน์ใช่ปะ
เออแสดงว่าที่ผ่านมาหกปีที่มีเขาอยู่เราไม่เคยเหงาเลย
มันถ้าช่วงออฟก็เหงา ใช่ปะ
อ๋อสั้นๆออนยาวๆนี้เหรอ
ก็มีก็มีไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยว
อ๋อค่ะ
ไม่อยากกระทบกระเทือนจิตใจ
เออค่ะแต่ว่าก็คือเราก็ชุ่มฉ่ำหัวใจ
อ๋อ
แบบว่ามีความสุขดี
มีความสุขก็แบบรู้สึกว่าแบบ เออมันความรักที่ดีมันต้องประมาณนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรยังคาดหวัง moment ขอแต่งงานอะไรอย่างนี้อยู่
ก็จริงๆเขาเคยขอแล้ว
อ่า
ที่ที่ที่เคยออกข่าวไปตอนนั้นแต่ว่าเหมือนแบบ
ก็เป็น
เหมือนก็รู้สึกว่าเป็นความผิดเราด้วยที่นะตอนนั้นเราก็แบบ ยังนะกลายเป็นแบบจะยังทำไมตอนนั้นอ่ะ
เออ
แล้วเวลาทำงานเหรอ
จะยังทำไม
เพราะว่าตอนนี้เขาไม่
ตอนนี้ก็เหมือนกับเหมือนดูดูกันด้วยกันแบบว่าเหมือนกับว่าก็ยังแบบศึกษากันไปเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าแบบ ไม่รีบเนาะ
อืม
แต่ว่าทุกวันนี้มันมันดีอยู่แล้ว
เออ
อืม
เออมันมันดีอยู่แล้วเหมือนกับว่าเขา เขาดูแลเราดีมากกว่าแบบ คู่แต่งงานอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบ
แล้วถ้าเขาขอเรา
อุ้ยมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ที่ทำไมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขา
เอออ่ะพี่ถาม
เดี๋ยวเขากดดันเดี๋ยวเขาบอกว่ากดดัน
ถ้าเขาขอเสียงในหัวจะตอบว่าอะไร
โอ้แต่งค่ะ
ก็แค่นี้แล้วลูกเราพี่พิมพ์ว่าไง
แต่เขาไม่คอไง
ไม่เราพี่พิมพ์ว่าไงเขาเข้ากับลูกเราได้ยังไง
พี่พิมก็ชอบอ่ะว่าแบบแบบใจดีอะไรเงี้ยน่ารัก
อืม
เขา spoil เรามาก spoil เรา spoil ลูกเรามากกว่ากัน
ทั้งคู่ บอยทั้งคู่
นี่เรียกว่าชนะใจเลย
ใช่เขาใจดีอ่ะตามใจ ตามใจแบบมีมีขอบเขตแต่แบบตามใจทั้งส่วนใหญ่
ห่างอายุห่างกันนะถูกไหม
ห้าปีค่ะ
เขามาก
อันนี้ขออนุญาตถามแบบแทนมันมีแบบนั้นที่ว่าเออเป็น แอล จี บี ที คิว หรืออะไรเนี่ยเฟรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแบบจะได้เคลียร์แบบแทนจะนึกพอข่าวไปก็จะไม่ต้องมาแบบถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีข่าวเป็นแอล
ว่าว่าเป็น
อ่าใช่
จี บี ที ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อ่าใช่
เหมือนก่อนหน้านู้นก็เคยมีครั้งหนึ่งแล้วที่มีเพื่อนต่างที่เป็น
อ๋อ
แต่ว่าที่นี่
ไม่ไม่ไม่เราก็มีเพื่อน
อืม
ที่เป็น แอล จี บี ที ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
อืม
แต่แต่ว่าแฟนเป็น
ผู้ชายผู้ชาย
แล้วมันไม่ใช่อยู่ดีวันไทยนี่คุกเข่าขอแต่งงานจะพูดอะไรไว้ก่อนไหมที่ข่าวเธอไม่ทัน
เอาไม่ทัน
ไม่เราก็รู้ว่าเขาไม่รีบ เราว่าเขาไม่รีบ
เออแต่แต่โอเคใช่ไหมโอเพ่นถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะทั้งอนาคตทั้งเรื่องคุกเข่าขอแต่งงานหรือจะต้องมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใช่คือทุกวันนี้เรารู้สึกว่าแบบ มันดีมากๆแล้วอะก็เลยแบบไม่ได้แบบ คือไม่ได้แบบโหต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เพราะเราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วที่แบบรู้สึกว่า
อ่า อืม
การแต่งงานอาจจะแบบไม่ใช่คำตอบเสมอไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมแต่ก็เป็นคนชอบ moment แบบหวานๆโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้บอกเขาหรือบอกพี่ จะได้จำถูก เออ
แต่ก็สดใสขึ้นเยอะเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาถามว่ากดดัน
ไม่เขาจะได้รู้ไงว่าอ๋อเรายังโอเคอยู่มั้ยเพราะเขาจะได้กล้าไงว่าอ้าวถ้าขอครั้งนี้
ใช่ก็ก็ก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่าเขาแบบหน่อยว่าแบบค่ะ
ยังเก่งๆเพราะว่าเออยังไม่รู้ว่าเราความพร้อมแค่ไหน วันนี้เราพร้อมในสิ่งในหัวร้อยเปอร์เซ็นต์
แบบกลัวแบบเหมือนกับเหมือนคราวที่แล้วถ้าแบบเขา เหมือนไปปฏิเสธใช่ไหมเหมือนโดนคนโดนปฏิเสธมันจะ
เออใช่ใช่เขาก็ยังมีความปมในใจแต่ถ้าวันนี้เราพูดไปสิ่งหนึ่ง
ไม่มีไม่ต้องมีปมอะไรทั้งนั้น
ถ้าตอนนี้เรา say yes
มันเลิศมันเลิศมันเลิศแต่ว่าขออนุญาตยุ่งอีกแล้ว
เรื่องทำเลย
ว่ามันจะวนเวียนไปเรื่องแบบ
เข้าใจ
อดีตสามี
เออเราเราแบบ
อย่างพอเขามีเรื่องความรักไหมเขารู้สึกว่า
เออมันก็วนเวียนมาเรา
ต้องโยงมาถึงต่ายมีต่ายรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าทำไมทีเราไม่ไปโยงเขาบ้างอะทำไมเราต้องโดนโยงอยู่คนเดียว
นี่ไงเดี๋ยวโยงแล้วเนี่ย อืมเรารู้สึกไงบ้างกับการที่แบบเขามีความรัก มีเรื่องข่าวความรักเขาต้องโยงมากับ
อืม มาถึงเรา
เราตลอดเวลา
ก็ ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเออจริงๆไม่เกี่ยวอะไรกับเราแต่แค่แบบว่าเหมือนเราก็เป็นห่วงในสถานะว่าเขาจะต้องมาใกล้ชิดลูกเรา
อ๋อ
อะไรแบบนี้มากกว่า
อืมเราเราเป็นห่วงลูกอะไรยังไงบ้างว่าจะสมมติว่าจะต้องมีคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของ พ่อและแม่เนี่ยลูกมันจะปรับตัวได้ไหมตรงนี้เราคุยกับลูกยังไง
เราก็แบบคุยกับเขาทุกเรื่องแบบโอเพนมากๆเลยค่ะเหมือนกับว่าเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเขาที่แบบเราสามารถแชร์ความรู้สึกแชร์อะไรทุกอย่างกับเขาได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออลูกก็มีความเป็นผู้ใหญ่ที่แบบเข้าใจ
อืม อืมจ้ะ
เราด้วยว่ามันสถานการณ์มันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นแล้ววิถีชีวิตธรรมชาติของคนที่จะต้องดำเนิน move on ไปข้างหน้ามันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าเขาเข้าใจว่าถ้าพ่อกับแม่จะมี เพื่อนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาโอเค
ใช่เขาเขาเข้าใจขอให้พูดเขาแค่แบบขอให้พูดกับเขาตรงๆเลยอะแบบไม่ต้องแบบ
อืม
หลอกว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรแบบไม่ต้อง
อ๋อ แสดงว่าจากที่เรายังไม่เปิดเพราะว่าเราถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็ไม่อยากให้มาเจอลูกเรา
ใช่ก็ก็คือน่ะตอนนั้นก็รู้สึกว่าที่ออนออนก็จะเจอลูกไม่ค่อยได้เจอลูกอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่า
อืมอืม
ก็ให้ชัวร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสิ่งนี้มันเป็นปัญหาสำหรับได้คุยกับอดีตสามีเราไหมว่าเออถ้ามันไม่แน่ใจไม่อยากแนะนำให้ลูกรู้จัก
ไม่เราไปแนะนำอะไรเขาได้ล่ะ
ก็คือ คนละ part กันไปเลยอืม
ใช่ ว่าได้เลย
เออ
แต่ใน part การดูแลน้องก็คือก็ priority ของใครของมัน
ดูแลลูกกัน
ใช่ก็คือช่วยช่วยกันดูเหมือนเดิม
อันนี้คือยังแผนที่น้องจะไปเรียนต่างประเทศนี่ยังจะไปอยู่ไหม
ก็ให้เราก็คือให้ไปทดลองประมาณห้าเดือน
อ่า
คือเหมือนกับว่ายังยังไม่ได้จะให้ไปเรียนต่อนะตอนนี้ค่ะแต่ว่าเหมือนมีการคุยกับลูกว่าเออแบบ อยากไปใช่ไหมหรือแบบอะไรคือแบบเราก็ไม่อยากไปห้ามเพราะจริงๆอะรู้สึกว่าเด็กไป
อืมอืม
แต่พอแบบเขามาขออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะขอลองไปสั้นๆเราก็โอเคแบบโอเคอนุญาตให้ไปเนี่ยแต่จริงๆอะ
อ่าเทคคอสั้น
รออยากให้รอโตกว่านี้
ๆอยากให้เขาดูแลตัวเองได้
เนี่ยค่ะ อยากให้มีฟอร์มตัวแบบเหมือนกับว่าดูเหมือนมีความคิดในการแบบ ตัดสินใจอะไรได้ได้มากกว่านี้ด้วยอะค่ะ
อืม
ดูแลตัวเองได้
ใช่เหมือนกับว่า และด้วยวัยขนาดเนี้ยมันเป็นวัยที่ใกล้ชิดพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าอ่ะถ้า
อ่า
วัยนี้จะต้องใกล้ชิดพ่อแม่แต่ต้องห่างไปเนี่ยก็กลัวว่าจะแบบทำให้ห่างห่างกัน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าวัยที่เขาแบบโต พอประมาณแล้วที่เขาเหมือนจะไปติดเพื่อนแล้วอะไรเงี้ยก็อาจเป็นเรื่องของเขาแล้วว่าเขาจะตัดสินใจว่าเอออยากไปผจญภัย โลกกว้างอะไรก็โอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนเหมือนว่าถ้าน้องไปเรียนก็ไม่ได้ไม่ได้ไปด้วย
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมค่ะเดี๋ยวไปเยี่ยมมีเขาจะมีเบรกนิดนึงสิบวันเนี่ยก็คือจะพา
อ๋อ
พาเขาไปเที่ยวอะไร
ข่าวทางฝั่งนู้นกระหึ่มกระหึ่มเราติดตามบ้างไหมคะหรือว่า
ก็เห็นเขาไม่เห็นไม่ได้เนาะ
ก็ก็
ก็เออแบบ
เออแบบ
ยินดี
โอ้ยยินดีอยู่แล้วยินดีกับเขา
แต่แต่เราก็ไม่ต้องไปถามเขาว่าแบบเป็นใครอะไรเงี้ย
เป็นใคร
อ๋อเราก็ถามลูกว่าเป็นใครเหรอ
แล้วแต่เขาบอกแล้วแล้ว
แล้วเขาจริงเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอ
มีการถาม
แล้วต่างมีว่าเป็น
เอาเราก็
ไม่
ใคร
เอาก็เราก็เราก็คุยกับลูกทุกเรื่องไงลูกก็รู้พร้อมลูกก็รู้พร้อมเราอ่ะ
แต่แต่ อ่ะ
อ่า
ลูกก็ดูข่าว
อ่ะสมมติอ่ะดูข่าวนี้รู้สึกไง กับข่าวล่าสุด
ก็ไม่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกว่าเออเออเออก็ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนก็รู้ว่านิสัยเขาเป็นไงก็มีก็ดี
เอ่
อะไรอย่างเงี้ย
อ
เออแต่ก็ถามถามลูกลูกก็แบบยังไม่รู้ เหมือนกัน
ยังไม่ได้รับการ confirm จากลูก
ลูกก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ลูกก็รู้พร้อมข่าว
เออ
เป็นคนติดตามข่าวทั่วไป
ใช่
แต่ว่าถ้าเขาจัดเป็นข่าวดีเราก็ยินดีด้วย
ยินดีด้วยอยู่แล้วค่ะ
เราต่ายทำอะไรบ้างคะตอนนี้ทำมาหากินใช่ไหมขายของ
ก็ เออก็มีแบบอาจจะแบบ ทำอะไรกุบกิบไปแบบมีแบบขายอาจจะขายเสื้อผ้านิดหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราเคยทำธุรกิจเสื้อผ้ามาแล้วเหมือนกับว่าผ้ามันเหลืออะไรเงี้ย
เอาเหรอ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออควรจะแบบ เอามาขายให้หมดอะไรประมาณอย่างนี้แต่ว่าธุรกิจหลักๆจริงๆตอนนี้เปิดเป็นแบบโรงเรียนสอนแบบนวดนวดอะค่ะที่เป็นแบบเหมือนเขาสามารถมาเรียนแล้วก็ออกใบประกาศให้เขา
ตรงตรงวิภาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ออกใบประกาศให้ไปแบบ
แถว
สมัครงานได้ใบ certi
เป็นใบออกไป certificate ให้
ใช่
อ๋อ
เขา
ใช่
เป็นโรงเรียนสอนนวดแผนโบราณเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไว้สำหรับเดินทางไปทำงานต่างประเทศ
ใช่ใช่สำหรับ
อ๋อชื่อโรงเรียนอะไรคะเผื่อไปสมัคร พูดไปเลยพูดไปเลย
คือคือจริงๆโรงเรียนอ่ะมันเป็นชื่อในใบอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อที่มัน catchy อ่ะยังไม่ได้ตั้งชื่อที่มันแบบเรียกง่ายๆอะไร
อ่า
อ้าวแล้วคนรู้จักยังไงคะเนี่ย
เงี้ย ก็เหมือนกับกำลังอยู่ในขั้นตอนการแบบทำกราฟงกราฟิกอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า
กระบวนการก่อน
กระบวนการกระบวนการอยู่ยังไม่ได้แบบเปิดอย่างเป็นทางการแต่ว่าแบบ
แต่ว่าก็มีส่งออกคน
ก็เหมือนกับมีเหมือนกับว่า
เรียนจบ
มีกำลังอินเขาเรียกว่าอะไรแบบ recruit ครูอะไรประมาณนี้อยู่อยู่ในขั้นตอน
ก็คือเหมือน connect ส่งไปว่าจะมีสาขานี้อะไรอย่างนี้เนี่ยถ้าต้องการอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าก็คือเหมือนกับว่าของเราก็เป็นสาขามาเหมือนกัน
อ่า
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ทำไมเราเลือกถึงมองธุรกิจนี้ยังไงมันเติบโตยังไง
แผนโบราณ
ก็เหมือนกับก็จริงๆก็เป็นคนชอบนวดด้วยแล้วก็เหมือนแบบก่อนหน้านี้เราก็เปิดร้านนวดหน้า
นะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเรารู้สึกว่าแบบ เออช่วงนี้แบบเศรษฐกิจไม่ดีอะไรเงี้ยคนก็หนีไปทำงานต่างประเทศกันเยอะ
ตรงนี้
ประมาณนี้ก็เลยแบบ รู้สึกว่าจุดนี้น่าจะเป็นแบบช่องว่างให้เราแบบทำธุรกิจได้
ตอบโจทย์
อย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบอะไรที่มันแบบ ไม่ต้อง marketing หนักๆอ่ะคือเราอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อ่า เออ เออ แล้วถ้าคนสนใจ
อ่ะ
เรียนยังไงก็ต้องติดต่อยังไง
ก็เข้ามาใน ไอ จี ดี เอ็ม มาได้ค่ะ
แต่ดีมจีบไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้แล้ว
คนไทยว่า
ไม่ได้นานแล้ว
เออ
ไม่ได้นานแล้ว
ย้ำจังเลย อ่ะวาเลนไทน์เนี้ยเดินป่าลงคู่รูปจบจะได้มีภาพ
ปั๊บ
เออ
ประกอบ
เออ
ว่า
อ่ะจริงๆไงวาเลนไทน์
จะจะได้มีภาพ
อ๋อไม่ลงไม่ลงดิไม่ลงไม่ลง
ไง ทำไมอ่ะจะจบจบไปไงฉันรู้สึกแบบว่า
เนี่ย
เราก็เกรงใจเขาไง
เปิดวาร์มแน่นอนรู้ไหมใครโสด สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเปิดวาร์มแล้ว
ไม่มีว้าเขาไม่เล่นโซเชียล
เขามีสี่จีใช่ไหมเนี่ยพี่เริ่มกังวลแล้วเนี่ยเออ แต่เจอพี่พิมพ์ให้พี่พิมพ์เปิด
เออ
แต่ว่าวงการบันเทิงก็ยังรับอยู่ใช่ไหมคะแบบงาน
รับค่ะรับค่ะแต่คนคิดว่าไม่ค่อยรับแล้ว
บอกเขาหน่อยค่ะรับ
เออเออหลายคนรู้สึกว่า
เล่นละครหน่อยเออเรายังสวยอยู่เลย
หลายคนก็คิดถึง ละครสั้นอะไรก็ว่ากันไป
จ้าง จ้างได้นะคะ
ซีรีส์อยู่หรอซีรีส์อยู่ลงยูริเป็นแม่เลย
เอ้ย ซีรีส์คุณธรรม
เพิ่ง เพิ่งเพิ่งไปเล่นมาอยู่ดีแต่ว่าแบบเหมือนเป็นเป็นฝั่งผู้ชายแล้วเป็นพระเอก
เอาเหรอ
เออ
เรื่องเป็นเคสเหรอเป็นเคส
เป็นพระเอกค่ะ
อ๋อ เอาเหรอ ได้ดูตอนไหนคะ
มันออนไปแล้วค่ะของของเชน
อ๋อ
ของเชน
อ๋อเรื่องงานแล้วมีอีกไหมคะ
ไม่ไม่มีค่ะ
ก็รับงานเนาะ
เออ
รับงาน
ฝากฝากอยากให้มี
เออ
หรอค่ะก็แบบรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ก็เยอะเราก็แก่แล้วไงเราก็ต้องถอยไง แบบไปเล่นทีก็คือแบบหน้าผากเลิกแบบเหี่ยวหมดแล้ว
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลย
ไม่แต่จริงเราเล่นบท
วุ่นวาย
แรงๆลายๆได้มาแรงๆที่แบบว่า
หลายลึกหลายลึก
อืม
ต้องลายลึกต้องลายลึกลายตะโกนไม่ไหว
ลงภาพการปั่นจักรยาน Season Change เรา
ใช่จะมีภาคสองไหมคะ
โอ้โห
ซีซั่นเจ็ดภาคสองกัน
ปีปีนี้ก็ครบยี่สิบยี่สิบปีปี
เอ
เออ
นี้
อ
ปีนี้
ได้ตอนเท่าไหร่สิบเก้า
สิบเก้า
นี่ครบยี่สิบ
สามเก้า
อ่าไม่ได้
ก็บอกแล้วว่าใกล้ใกล้แล้ว
โอ
เออ
้
ได้ปั่นจากผู้จนมาเลย
ตอนนี้ต้องเป็นแบบส่งลูกไปเรียนดนตรีแล้ว
เอ
เออ
ตอนนี้
อ
อ่ะทุกวันนี้ลูกยังจำได้ไหมว่าเราคือนางเอกที่ดังในยุคนั้น
เออ
ลูกก็คือดูหนังเราเปิดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาคงไม่เข้าใจว่าแบบเราเป็น
แล้วเขารู้ไหมว่าแม่เขาดังมากอันนี้เป็นคำถามที่ถามดารายุคเก้ายุคที่นี่เหมือนผมว่าเลยนะ
อืม
เขาก็เหมือนกับรู้เพราะว่า ทุกคนจะทักเขาอะ ชอบคุณแม่ อย่างเงี้ยแบบแม่แบบครูที่โรงเรียนแบบชอบคุณแม่ครู
คุณครู
คุณครูคุณครูแล้วเป็นคุณครูแล้วที่เป็นรุ่นแม่
เออ แล้วเขางงไหมว่าต่าย Season Change มาจากไหนเพราะทุกคนต้องเรียกว่าต่าย Season Change
ไม่งง ไม่งงเขาก็รู้ว่าแบบเหมือนกับเป็นชื่อกับเป็นชื่อหนังรู้ค่ะรู้
เออ เออ แล้วบอกว่าแม่ดังนั้นเมื่อก่อนนะ
ไม่ได้บอก
ทำไมอ่ะ
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดังขนาดนั้น
เปิดอะไรได้นะ โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ จะขอยิงจบการอภิปรายแล้ว
อินเสิร์ต